สวัสดีครับ วันนี้มาเที่ยวสวนคนบ้าครับ เนื้อที่ประมาณ 5 ไร่ครับ 5 ไร่ พร้าวกัน ปาล์มกัน หมดด้วยหมดเลย วันนี้ก็จัดไปแล้วสองรถครับ ปาล์มครับ เดี๋ยวพร้าวอีกประมาณ 10 วันก็เก็บได้แล้วครับ พร้าว นี่พร้าว นี่ทุเรียนนะครับ ตรงนี้หญ้าไม่ได้ตัดที ฝ่ายนู้นฝ่ายท้ายฝ่ายหัวตัดไม่แล้ว นี่ครับ ใส่ปุ๋ยขี้นกกระทาครับ ง่ายๆ ครับชีวิต นี่ครับ ย้อนแสงมั่ง ไม่ย้อนแสงมั่งครับ สวนเรียน ต้นเรียนก็สวยนะครับ พร้าวก็สวยครับ โอ้ พร้าวเก็บไปหลายรอบแล้วครับ ทำงานครึ่งวันครับวันนี้ ทำงานครึ่งวัน ได้ปาล์มสองรถ อีกประมาณ 10 วันก็เก็บพร้าวแล้วครับ ตอนนี้พร้าวเก็บแล้วครับ นี่เรียน นี่เหลือสองต้นสุดท้ายแล้วครับ สองต้นสุดท้าย นี่พันธุ์สุราษฎร์สองครับ ปาล์ม เก็บจากใต้โคนเอามาปลูก ก็ว่าไม่ออนไลน์ขี้ออกไปครับ ผมปลูกเก็บจากใต้โคนเพ อ๋อ แน่นคอเพ ไม่ใช่ต้องไปซื้อจากแหล่งผลิตเลย ให้เปลืองตังค์ ถ้าเนื้อที่น้อยๆ ใช้เวลาไม่มากครับ ไปแลตามข้างถนน ก็เคยแกเงาะอยู่ข้างถนนมั่ง ปาล์มอยู่ข้างถนนนะครับ ไม่ใช่เงาะข้างถนนครับ นี่แล ใบพร้าวบังมั่งอะไรมั่งครับ ต้นเรียนก็สวยเหมือนกัน นี่ถ้าพร้าวอ๋อ เอาทางพร้าวอ๋อน้อยๆ ครับ บำรุงก็ได้กินหรูแล้วครับ นี่อายุถึงแล้วครับ รากสู้แข็งแรง หน้าแล้งไม่ต้องใช้น้ำ ใช้ทางพร้าวทางปาล์มปิดไว้แก้โคนครับ โอเค see you จากสวนคนบ้ารายงานข่าววันนี้ สวัสดีครับ ครับ นี่ขี้นกกระทาครับ เพิ่งใส่แต่เดียวครับ ฝนตกก็ไม่ไปไหนครับ เพราะมันมีส่วนผสมของรำของไอ้ข้าวโพดก็ไรอยู่ในอานกกระทาครับ ทีนี้มันเป็น พอฝนตกมันจับกันพันนี้ครับ ไม่ต้องกลัวว่าที่ละลายสไลด์ไปไหนไกลๆ ยิ่งสไลด์ไปไกลๆ ก็ยิ่งดีครับ ได้ไปทั้งสวนครับ ตัวเองพี่ครับ มันเด่นมันมั่งเลยมั่งเรื่องธรรมดาครับ นี่ครับ เหลือจะใส่เรียนก็ใส่พร้าวโยนๆ ไว้นะ มึงมั่งกูมั่ง เรียนมั่ง มังคุดมั่ง พร้าวมั่ง ปาล์มมั่ง ได้กินทั้งปีครับ นี่ครับ นี่รอยใส่ที่แล้ว นี่รอบนี้ปุ๋ยเหลือเอามาใส่ไว้แล้วครับ นี่ครับ นี่ ธรรมดาครับ ปลูกพืชมามากก็แย่งแซงต้นสูงกว่าเพื่อนผิดปกติอยู่มั้งครับ เป็นเรื่องปกติอย่าไปคิดมากครับ สวัสดีครับ นี่สวนคนบ้าครับ นี่ครับขี้นกกระทา เอาราดบนทางพร้าวทางปาล์ม ก็เหมือนกับคล้ายๆว่าปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักไม่ต้องกลับกองนะครับ นี่ครับ เรียนก็สวย เรียนก็สวย พร้าวก็สวยครับ นี่เนี่ยพร้าว หลายคนถามว่าไหนลูกมะพร้าวครับ นี่ครับลูกมะพร้าวนะครับ มองไปทางโน้นก็ลูกมะพร้าวนะครับ ทางนี้ก็ลูกมะพร้าวนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ มีให้กินเพียบครับนี่ ทุเรียนระหว่างมะพร้าวนะครับ ปลูกสลับเข้าช่องว่างนะครับ มะพร้าวยิ่งโต แสงยิ่งเยอะ แสงข้างใต้ยิ่งเยอะนะครับ ทุเรียนพอที่จะทุเรียนจะออกลูกนะครับ ปลูกพอได้กินครับ ปลูกเชิงผสมนะครับ ไม่ใช่ปลูกเชิงเดี่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นจะให้ได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ เหมือนกับเชิงเดี่ยวที่มุ่งเน้นก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ แหลงกลางเลยวันนี้ สวนคนบ้าครับ นี่ครับ พร้าวครับ เพิ่งเก็บไปนะครับ ประมาณ 10 วัน 10 กว่าวันก็เริ่มเก็บรอบต่อไปได้แล้วครับ แกได้พูดไว้ในวิดีโอช่วงแรกนะครับ นู่นข้างในนะครับ พร้าวเป็นแถววางปาล์มครับ นี่แทงนกเต็มเม็ดครับเนี่ยครับ บางต้นแกถ่ายติดไปครับ เป็นต้นที่ปลูกซ่อมแต่ก่อน ปลูกแล้วไม่ทันได้ ยังโตไม่ทันรุ่นอายุที่จะออกลูกนะครับ ได้มั่งไม่ได้มั่ง สลับกันได้หลายๆอย่างครับ ไม่มุ่งเน้นเรื่องพืชเชิงเดี่ยวนะครับ นี่ครับ สวนคนบ้าครับ นี่คนบ้ายืนอยู่ครับ ขี้นกกระทา ใส่โคนพร้าวมั่ง โคนเรียนมั่ง ปุ๋ยหมักที่โคนเลยครับ ไม่ต้องหมัก แกอื่นแล้วเอามาเลยนะครับ นี่ครับ ใส่กับทุกต้นนะครับ นี่ครับ ขี้นกกระทาไปครับ นี่ครับ ราดไว้แค่โคนเลยครับเนี่ยครับ หน้าแล้งก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับ เนี่ย ซุ่มโคนแบบนี้ เรียนสวยครับ ต้นข้าวสวย ไม่ใช่ต้นเขียวสวย ต้นข้าวสวยครับ ต่อไปไม่ต้องกลัวครับว่าไส้กรวงครับ ถ้าเรามุ่งเน้นที่เอาเรื่องเรียนอย่างเดียวก็เอาพร้าวเอาปาล์มอ้อยหมดครับ แล้วบำรุง ไม่ถึง 5 เดือนครับ สวยวับ แต่นี่ก็ผมไม่มุ่งเน้น เอาไว้บายใจครับ ปลูกแต่หญ้าปลูก ได้กินกับเพื่อน เอาหลูไปครับ พร้าว ทางนู้นก็เอาหลูครับ ครับ ปาล์มบางต้นก็ไม่ค่อยสมบูรณ์ แกว่าเป็นตามปาล์มผู้ปาล์มไรติดมามั่งนะครับ ยอดหญ้าสัตว์อะไรไหวเศร้า ถึงแปลงใหญ่ๆ มาเว้นมาปาล์มพูติดมามั่งเหมือน ปาล์มไม่ออลูก นี่ไปถอนกลางโน้นมานี่ โหลธรรมดาครับ ติดมามั่งแล้วครับ ราไม่สมบูรณ์มามั่งอะ นี่ครับ ย้อนแสงมั่ง ไม่ย้อนแสงมั่งอะ ถ่ายรูปได้มาก็เป็นไหมครับ โอเค รายงานข่าวจากสวนคนบ้าครับ หวัดดีครับ